ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ บรรยากาศวันเสาร์ตอนเช้านะครับ พามาเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนายามเช้านะครับ นาตาพรมนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับอากาศเย็นสดชื่นหอมกลิ่นรวงข้าวนะครับ วันนี้ผมมาให้อาหารปลานะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ผมปล่อยปลาตะเพียนไว้ 400 ตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำเป็นคลองไส้ไก่นะครับที่ติด กับแปลงนานะครับ ตอนนี้เราเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ เลี้ยงปลาในนาข้าวจัดสรรพื้นที่ ให้ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ข้าวก็ได้ปลาก็ได้นะครับ ช่วงเก็บเกี่ยวแล้วก็ จะมีอาหารโปรตีนไว้รับประทานนะครับ ดีกว่าเราจะปล่อยไว้เฉยๆนะครับ ตรงนี้ครับเป็นลักษณะของคลองไส้ไก่นะครับ เป็นลักษณะของคลองไส้ไก่นะครับ ก็จะอยู่รอบบริเวณ ริมท้องนานะครับ คลองไส้ไก่ตัวนี้มีประโยชน์ก็คือ เวลาเรา ทำนานะครับ เราไถ เราตี เราหว่านนะครับ จากนั้นก็จะต้องผันน้ำในนาให้แห้งนะครับเพื่อให้ข้าวสามารถที่จะ งอกได้นะครับก็จะ นำน้ำที่เหลือจากแปลงนานะครับ จะให้ไหลเข้าสู่ คลองนะครับคลองนี้ก็จะเชื่อมกับ แม่น้ำมูลนะครับ ปกติน้ำจะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำนะครับ น้ำนี้ก็จะไหลออกไปนะครับ แต่ในเมื่อในกรณีที่ข้าวอาจจะเดินเติบโตแล้วนะครับ เราก็จะทำการกักเก็บน้ำไว้นะครับ กักเก็บน้ำเสร็จเราก็ปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลาในนาข้าว ถ้าน้ำเยอะนะครับ ปลาก็จะออกไปหากินในทุ่งนานะครับ ในแปลงนาข้าวเอาเวลาน้ำแห้งนะครับ น้ำก็จะไหลกลับมารวมกันที่คลอง นะครับ คลองไส้ไก่ตัวนี้นะครับ ปลาก็จะมารวมกัน ก็จะมาอยู่ ในบริเวณคลองนี้นะครับ เป็นการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ บรรยากาศดีมากครับช่วงเช้า สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ถ้ามีน้ำหรือต้องการที่จะเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ สามารถ ทักมานะครับ ทักมาขอคำแนะนำได้นะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงทุกปีครับ ส่วนปลาที่ปล่อยนะครับ ปลาที่จะเจริญเติบโตได้ดีก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนเนี่ยระยะเวลา5 6 7 เดือนเนี่ยโตได้ครับโตไวอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นพวกปลา ประเภทอื่นนะครับ อย่างเช่นปลานิลไม่ค่อยรอดครับ ปลานิล ปลาทับทิม ปลานิลปลาทับทิมโดยเฉพาะปลาทับทิมนะครับ เป็นปลาที่ต้องการน้ำไหล คือระบบน้ำต้องดีนะครับ ถึงจะสามารถที่จะรอดได้ แล้วก็ปลาทับทิมเนี่ยศัตรูทางธรรมชาติเยอะครับ ก็คือศัตรูทางธรรมชาติเยอะก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ดังนั้นก็มีการบริหารจัดการมีการวางระบบน้ำนะครับ ถ้าจะเลี้ยงปลาในนาข้าวนะ อย่างน้อยก็ควรจะมีสระนะครับ มีสระมี อ่างเก็บน้ำนะครับ ภายในนาภายในไร่นะครับ ถ้าจะเลี้ยงนะครับ เราจัดการเป็นระบบน้ำวนนะครับ ซึ่งอนาคต ถ้าผมบริหารจัดการน้ำได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็จะนำปลาทับทิมมาเลี้ยงเช่นกันนะครับ แต่จะต้องทำระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ให้มันมีน้ำหมุนเวียน ในแปลงนานะครับ อย่างเงี้ยสามารถที่จะรอด สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะต้อง บริหารจัดการศัตรูของปลานะครับ อย่างเช่นปลาล่าเนื้อปลากินเนื้อนะครับ พวกปลาช่อนปลาดุกเนี่ย ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นปลาที่เราปล่อยไปก็ไม่เหลือนะครับ เนี่ยโตไวมากครับปลาตะเพียนนะครับ ที่ปล่อยไว้โตไวมากนะครับ อันนี้ผมใช้อาหารนะครับ อาหารกบนะครับ อาหารปลาน้ำจืดกินเนื้อนะครับ ขนาดเล็กนะครับไฮเกรดนะครับให้ดูให้ทุกท่านได้ชมครับ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเราเลี้ยงระยะแรกๆเนี่ยปลาจะโตไวมากครับ จากนั้นเราก็จะเสริมพวกอาหารพวกลำพวกลำแล้วก็พวก ใบมันครับ เป็นอาหารเสริมไปนะครับ ปลาพวกนี้ก็จะโตไวนะครับ ประมาณปีใหม่ครับน่าจะได้จับครับ สำหรับปลานิลที่ เลี้ยงไว้นะครับ ปีใหม่พอดีครับ เกี่ยวข้าวเสร็จ นะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการเลี้ยงปลานะครับ ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ สำหรับการเลี้ยงปลาในนาข้าวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรือ ต้องการที่จะติดตามนะครับ ว่าผลมันเป็นอย่างไร มันได้ผลจริงไหมนะครับ ผมก็ขออนุญาตฝากช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง YouTube ไว้นะครับ ชื่อช่องโคราชบ้านเอ็งนะครับ เป็นเกี่ยวกับเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการทำเกษตร การทำการปลูกพืช ศิลปะวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างรวมกันนะครับ สำหรับโคราชบ้านเอ็งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าเริ่มที่จะทำเป็นครั้งแรกนะครับ ขอบพระคุณครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม